อันยอง กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนาน คือไม่ได้หายไปไหนนะคะ มันเป็นอาทิตย์ final ก็เลยแบบงานเยอะมาก เทอมเนี้ยเราเรียนเป็นแบบอ่านเขียนซะส่วนใหญ่นะคะ มันก็เลยแบบเขียน paper หัวแตกไปเลยแบบระเบิดตู้มไปเลยนะคะ จะบอกว่าคิดถึงการวาดรูปมากๆ แล้วก็คิดถึงการทำคลิปมากๆนะคะ หวังว่าทุกคนจะยังคิดถึงเราอยู่นะ เอาเป็นว่า ตอนนี้จะบอกว่ามีรูปเพิ่มขึ้นมา1รูปนะคะเดี๋ยวจะหยิบมาให้ดูจันและนี่นะคะก็คือคุณตาของเราเองค่ะ คุณตาของเราเกิดปีกระต่ายนะ แล้วก็คือคุณตาเนี่ยจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของคุณแม่นะคะ งงไหม ไม่น่างง อ่ะ ส่วนอาม่ากงเนี่ยจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของป๊าป๊าเรา เราเป็นแบบ จีนไทยผสมผสมอะไรประมาณนี้ นี่นะคะก็คือ คุณตา น่ารักมากอะแต่คือความเศร้าก็คือตอนที่วาดรูปคุณตาเนี่ย เราไม่ได้ถ่ายไว้ค่ะ ขอโทษ <laughs> คือวันนั้นมันตื่นมาแล้วแบบพุ่งพล่านมากๆ ก็เลยแบบปุ่มปุ่มปุ่มวาดปุ่มปังเสร็จเลย ก็เลยได้คุณตาขึ้นมานะคะ เดี๋ยวจะไปติดไว้ตรงนู้น ส่วนวันนี้นะคะ ก็ไม่ต้องตกใจว่าจะไม่มีวาดรูปหรือเปล่า มีแน่นอนเพราะคลิปเนี้ยจะวาดรูปโชว์ ให้ทายว่าเราจะมาวาดรูปใครในครอบครัวของเรา สมาชิกคนไหน ติ๊กตอก ติ๊กตอก วาดตัวเองค่ะ คือจะบอกว่าตอนนั้นที่เราไปซื้อกรอบรูปมานะ เราซื้อมา4กรอบใช่ปะ แล้วจะมีกรอบหนึ่งที่มันเล็กที่สุดนะคะ คือตอนแรกค่ะอยากจะเอามาวาดคนอื่นแหละ แต่ว่ามันเล็กอะแล้วเราก็เลยคิดว่า เรากลัวที่บ้านของเราจะน้อยใจนะ ถ้าเราวาดคนไหนแบบกรอบเล็กเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยวาดตัวเองนั่นแหละค่ะ ดีที่สุด ต่อให้กรอบมันเล็กเนี่ย แต่บอกไว้ก่อนเลยว่ากรอบมันน่ารักมากๆ คือ น่ารักแบบน่ารักไม่ไหวแล้ว <laughs> นี่เลย น่ารักปะ น่ารักแบบจะเป็นลมแล้วนะ คือดูดิ คืออันเนี้ยเรามาพ่นสีเพิ่มนะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนจำได้ แล้วก็แบบลายอ่ะ น่ารัก ซึ่ง ความ challenge ของคลิปนี้วันนี้นะคะ เราเกิดปีไก่ค่ะทุกคน คือไม่เคยวาดรูปไก่มาก่อน อาจจะเคยวาดแบบเป็นเส้นๆงงๆเด็กๆอะไรเงี้ยนะ แต่ไม่เคยวาดจริงจังมาก่อนนะคะ นี่จะเป็นครั้งแรก ตื่นเต้นมากๆ แบบไม่รู้ว่า จะวาดออกมาแล้วเป็นยังไงนะ ไม่รู้ว่ามันจะไก่หรือเปล่า มันจะออกมาเป็นไก่แบบสวยงาม หรือว่ามันเป็นไก่แบบ เด๋อๆหรือยังไง อ่ะ เราต้องมาลองดูกันนะคะ ไปติดตามค่ะ ไปดูกันเลย จัดเต็ม เอาละค่ะ หลังจากที่ใช้เวลาวาดไปทั้งหมดประมาณ 2 ชั่วโมงนะ เกือบเกือบ 2 ชั่วโมงนะคะ ก็ได้น้องเขามาแล้วนะ แม่ไก่ของเราเองนะคะ ก็คือเป็นไก่ตัวแรกที่วาดในชีวิตของเราเลยนะ คือแบบไม่เคยวาดไก่มาก่อน แล้วก็นี่ค่ะ น้องไก่ของเราก็ใส่ชุดแบบว่าแฟชั่นนิดนึง เป็นของแบรนด์ Viveta นะคะ คือซึ่งไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะ แต่ว่าประมาณนี้เลย คือเราเห็นชุดเนี้ยนะคะ ในเว็บไซต์ แล้วเราก็รู้สึกว่าน่ารักมากอะ คืออยากวาด <laughs> ก็เลยแบบว่าอยากให้น้องเขาใส่ชุดนี้ คือความจริงแล้วก็อยากใส่เองด้วยแหละ แล้วก็เลยคิดว่าไหนๆก็เป็นแม่ไก่ประจำราศีเกิดของเราแล้วก็ให้ใส่ชุดที่เราอยากใส่เลยละกันนะคะ ก็ออกมาประมาณนี้ เป็นแบบพาสเทลดอกไม้สมใจจ้า รู้สึกว่ามันน่ารักมาก ถ้าเกิดว่าใครอยากติดตามผลงานของเรานะคะ มากกว่านี้มากกว่าแม่ไก่หรือว่ากระต่ายต่างๆนะคะ ก็เข้าไปดูได้ที่ Instagram ของเราเองนะคะ flowerchild.p นะคะ อันนี้เป็น Instagram เกี่ยวกับงานศิลปะของเราทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่แรกๆเลยนะคะ ส่วนตัวเราเนี่ยหลังจากที่โพสต์งานมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าเหมือนเราได้ติดตามพัฒนาการของตัวเองนะคะ ซึ่งเราว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆอะแบบเราจะได้รู้ว่าเราเนี่ยพัฒนามาถึงไหนแล้วนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าส่วนตัวเราอะเรารู้สึกว่าเราพัฒนาขึ้นเยอะนะ <laughs> คือแบบพูดได้ไม่เต็มปากเพราะว่าเราคิดเองไง แต่เราก็รู้สึกว่าเราพัฒนาขึ้นมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าแบบเจอตัวตนของเรามากขึ้นนะคะ เสร็จแล้วจ้ะแม่ไก่ ขอบคุณนะคะที่ดูจนถึงตอนนี้เลย แล้วก็ขอบคุณมากๆๆๆๆๆๆดีใจมากๆ และเดี๋ยวไปดูคลิปหน้านะคะ ว่าเราจะวาดใครในครอบครัวของเราอีก ไปดูกันนะคะ บ๊ายบาย <laughs> เอาไปติดกันนะ บ๊ายบาย